คุยด้วยได้คอยถามได้ว่าจริงๆแล้วคุณเจ๋งเป็นยังไงพัดเป็นยังไงเราควรต้องปรับตรงไหนท่าทางเขาเป็นยังไงอะไรเงี้ยมันก็คือ เขาก็อยู่ตรงนี้ให้เราถามได้แล้วก็ก็อย่างที่เบนบอกเราก็มีโอกาสได้ไปไปเวิร์กช็อปกันหลายชั่วโมงได้ทำการบ้านแล้วบทจริงๆเขาก็เขียนมาค่อนข้างที่จะ ละเอียดอยู่เหมือนกันมันก็มี guideline แล้วว่าตัวละครแต่ละตัวเขาทำอะไรเพราะว่าอะไร
แล้วคุณเมอร์เองเลยครับ หลังจากที่ทำการบ้านได้เห็นการถ่ายได้อยู่กับทั้งตัวละครแล้วก็อยู่กับนักแสดงครับ ทั้งสองคนถ่ายทอดมาเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ทำได้ดีมากเลยค่ะ แล้วก็มีมีแบบเหมือนเหมือนตอน pilot ออกมา ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นที่ได้ทำความคุ้นเคยเนาะแล้วก็เห็นเขาในแบบที่เป็นแบบออกมาแบบว่าโอเคดูแบบทุกอย่างดูโอเคแล้ว แต่ว่ายิ่งพอดูไปเรื่อยๆอะก็จะยิ่งรู้สึกเห็นว่ามีพี่แมนกับพี่เบนมีพัฒนาการที่แบบในการแสดงได้ออกมาได้ดีมากค่ะ แล้วก็เห็นหลาย ๆ คนก็แบบชื่นชมค่ะ แล้วก็ดีใจที่ได้ทั้งคู่มารับบทนี้ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับพี่มาก
แล้วแฟนๆล่ะครับ หลังจากที่ได้ดูซีรีส์เป็นยังไงบ้างครับ น่ารักไหมครับ น่ารักเท่าไหน น่ารักมากอย่างนี้ใช่ไหมครับ แต่ว่าซีรีส์เรื่องนี้ครับ ก่อนที่จะถูกมาทำเป็นซีรีส์มันเป็นนิยายมาก่อน แล้วมันเป็นนิยายที่แฟนๆตั้งตารอมากว่าใครจะมารับบทนี้ ใครจะได้แสดงอะไรเงี้ยครับ เราสองคนพอรู้ว่าจะได้มาเล่นเรื่องนี้เนาะที่แบบมีแฟนๆที่เป็นแบบแฟนๆนิยายมาก่อน เรากดดันมากไหมครับ
กดดันมากครับกดดันมาก <laughs> ก็กดดันมากครับ
แล้วแล้วกดดันมันมันต้อง มันต้องถามกันด้วย
มันก็ทั้งมันก็ทั้งกดดันแล้วก็ทั้งตื่นเต้นทั้งดีใจมันเป็นหลายๆความรู้สึกรวมๆกันแต่ก็ ก็กดดันไหมคุณกดดันไหมครับ
กดดันครับ
ก็ใช่ครับกดดันกดดันอยู่แล้วแต่ก็ ก็ดีใจครับที่ที่ได้มามามีโอกาสได้มาเล่นได้มาร่วมโปรเจกต์นี้ก็คือจริงๆทุกคนก็ให้ความช่วยเหลือเราดีมากทั้งผู้กำกับทั้งเมอร์ทั้งทุกๆคนก็มันก็ช่วยแบ่งเบาภาระเราได้เยอะเหมือนกันแล้วก็มีโอกาสได้เวิร์กช็อปก็พยายามทำให้เต็มที่ครับพยายามทำให้ให้ดีที่สุดแล้วก็ก็ดีใจครับที่หลายๆคนชอบมีมาเต็มเลยวันนี้
เบนครับ
ครับผมก็กดดันครับแต่ว่าก็ ก็ได้รู้สึกว่าทำเต็มที่ไปที่สุดแบบเต็มที่แบบดีที่สุดไปแล้วครับ ครับผม
นักแสดงครับ นิยายของเราเรียกได้ว่าได้รับความนิยมแบบถล่มทลายเลยนะครับในในมุมของแบบ feedback ต่างๆอะไรเงี้ย ตอนแรกที่รู้ว่านิยายเรื่องนี้มันจะถูกไปทำเป็นซีรีส์และเราเห็น cast เห็นนักแสดง ตอนนั้นรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็จริงๆจริง ๆ ก็จะรู้ว่าได้ทำก่อนแล้วค่อยได้นักแสดงก็มันจะเป็น step ไปตอนแรกก็มีความดีใจค่ะ หลังจากนั้นก็มีความแบบว่าเหมือนลุ้นลุ้นประมาณหนึ่งตอนที่ยังไม่ได้ cast ก็อยากรู้ว่าจะได้เป็นใคร แล้วก็พอได้เจอเป็น cast เป็นพี่แมนพี่เบนออกมาก็ดีใจค่ะ แล้วก็ไม่คิดว่าไม่คิดว่าจะมีคนที่มารับบทคุณเจ๋งได้จริงๆนะคะ หนูถึงก็ไปบน หลวงพ่อทันใจ บอกว่าแบบ
บนที่บนที่ไหนนะครับ
บนบนที่ที่ฉะเชิงเทราอะหลวงพ่อโสธรอะก็ไปบนแบบว่า
ฝากแฟนๆด้วยนะครับ
ไม่ไม่อันนี้ยังไม่เคยไม่เคยพูดกับที่ไหนเหมือนกันว่าแบบว่า ตอนนั้นอะเหมือนอยากได้อยากได้ cast ที่แบบเหมือนเหมือนขอคือเราไม่ได้เป็นคนเลือกนะคะแบบ production house เขาเป็นคนเลือกแต่ว่า เราคิดว่าแบบใครที่จะมารับบทพี่เจ๋งดีอะไรอย่างเงี้ย ก็ไปตอนนั้นก็ไปขอไม่รู้เหมือนกันว่าคิดอะไรอยู่ไปขอ แล้วก็ประมาณปีหนึ่งถัดมาค่ะก็ได้แมนมารับบท ค่ะก็ประมาณแก้บนแล้วเรียบร้อย
เพราะว่าถ้ายังไม่แก้เดี๋ยวมีแฟนๆนะครับพร้อม support ของแก้บนกันสุดๆนะครับทีนี้ครับในมุมมองของเราสองคนที่เรารับ